สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ นี่ ถ้าลมๆเหมือนบ้านผมต้องเจอแบบนี้นะครับนี่ อ่านี่นะครับ ทีนี้ตรงนี้อยู่กำแพงเพชรนะครับขานุวรรักษ์นะครับผม ก็ปั่นอยู่ไร่ละสองร้อยแปดสิบบาท ถ้าไม่จุดฟางก็รู้สึกว่าจะสามร้อยนะเมื่อกี้ถามเสี่ยฮาร์ดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยถ้า วันนั้นแปลงที่รถปั่นไปติดนะครับแปลงที่ผมถ่ายลงคลิปไปนะ ถ้าโดนคันนี้ไปสงสัยจะสบายเลยนะครับผม โอ้โห แจ๋วเลย พอเจริญพัฒนา อืม ปั่นเข้าลึกดีนะครับ เสียงเครื่องก็หึมมาก โอ้โห แล้วก็เมื่อกี้ผมลง มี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 ตัวปิดท้ายให้ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ โอ้แบบนี้นี่ ต้องลองลองขึ้นไปถามมาเจ้าของรถเขาดีกว่านะครับว่า หนึ่งวันนึงเนี่ยได้กี่ไร่แล้วก็ หมดน้ำมันประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เครื่องยนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวถามเสี่ยฮาร์ดนะครับเจ้าของวันนึงได้ประมาณกี่ไร่สูงสุด
ไม่ปี
ร้อยยี่สิบอ่ะ
ร้อยยี่สิบไร่
สองคัน สองคันนะ
อ๋อสองคันตกใจโอ้โห
สองพันก็ตกตกคันละหกสิบ
คันละหกสิบไร่คันละหกสิบไร่ประมาณ
ตกคันละหก
ห้าห้าสิบไร่นี่หมูเลยปะ
หมูครับ
แล้วแต่ดินพื้นที่ไหม
ดินไม่ถึง
ก็ถ้าไม่ย้ายไกลก็ได้อยู่ครับ
อ๋อคันละหกสิบไร่ก็ไร่สองร้อยแปดสิบ
ครับ ครับ
ถึงสามร้อย
ครับ
มีเกินนี่ไหมแบบลมหรือว่า
มีโลมเนี่ย
ถ้าลมแล้วก็คิดอีกราคาหนึ่ง
คิดอีกราคามันไม่ไหวน้ำมันขึ้นนะ
อ๋อเท่าไหร่ถ้าเกิดลมลมแบบเราแย่ๆ
ลมลมยางป๋าละไม่ลงอ่ะแบบนั้นอ่ะ
นะก็ไม่รู้เขาคิดยังไงแต่ผมก็คือเพิ่มราคา
อ่า
อ๋อถ้าอย่างเสียฮาร์ดคิดเท่าไหร่ถ้าลมลมจัดจัด
อ่าใช่
สามร้อย ก็คือราคาเดียวกับฟางไม่จุด
อ๋อขึ้นขึ้นนิดหน่อย
อ๋อ
มันก็จะกินน้ำมันไม่หน่อย
แล้วยังมดวันใช้น้ำมันเยอะไหม
ตกสองร้อยลิตรครับ
ถังหนึ่ง
ถังหนึ่ง
ประมาณถังหนึ่ง
ครับ
ถังหนึ่งก็ประมาณหกพัน ตีไปเลยหกพันเนาะ
ก็เหลือก็เหลือกำไรอยู่ประมาณหกพันต่อวัน
อืมต่อวัน
อ่า
ค่าลูกน้องหรือใครขับเนี่ย
ถ้าลูกน้องขับอีก
ลูกน้องครับ
ลูกน้องลูกน้องขับไล่เท่าไหร่
ไร่ละยี่สิบ
อ๋อ
ลงละยี่สิบบาทโอ้ลูกน้องก็ได้วันเป็นพันเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้า
เออ
โอ้แจ๋วเลยเนี่ย
นั่งในตู้แอร์สบายสบาย
สบายเลย มีโหลมไหมเนี่ย
เนี่ย
อ่ะ
ได้ครับไปไปไป
อ่าเดี๋ยวไปคนนู้นไอ้ไอ้อันนั้นรู้จักไหม
ของเขา
อ๋อ
ดูแลแล้วนะก็ไปให้
ปั่นเข้านะเมื่อกี้ผมลงไปลุยแล้วปั่นเข้า ครึ่งแข้งนะครับ โอ้ เดี๋ยวปิ๊บไปเลยครับเสมอเป๊ะ นี่ เสมอเลย เสียหายคันนี้คันเท่าไหร่ ซื้อมา
ล้านสองครับมือสอง
ล้านสองมือสองโอ้ก็สมราคานะครับ
ครับ
สม
น่าเล่นนะ
ฮะ
น่าเล่นนะ
น่าเล่นจริงๆแต่แถวบ้านแถวบ้านผมไม่มีนะพี่สันแต่บ้านผมไม่มี
ถ้าเกิดว่าผมซื้อจะจ้างไปปั่นไหม
จ้างจ้างแต่ว่าพี่เอไม่ได้ทำนาแล้วนะเลิก
ไม่ไม่ไม่คนแถวบ้านน่ะ
ก็มีตั้งนาโลมมาละ
มันจะเอาแต่ลมๆถ้าไม่ลมไม่ลง
ไม่ลงใช่ไหม ติดอย่างวันนั้นนะหัวท้อง โอ้ ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็เรียบเลยนะผมเนี่ยถ้าปั่นไว้ผมงี้ยิ้มเลยนะ ผมยิ้มเลยนะเนี่ยถ้า
โอ้ย่ำแป๊บเดียวเลยเลยอ่ะ
โอ้ผมไม่เจอไงจำแป๊บเดียวเองเนี่ยโอ้เรียบปิ๊บเลยนะครับเนี่ย โอ้ นิ่มๆ โอ้ไกล
บ้านอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อาจจะถามเสียฮัท
เนี่ยพี่ เนี่ยหลังบ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กี่แรงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้อัด
สามร้อยยี่ครับสามร้อยยี่สิบแรงเคสิบสาม
เครื่อง สามร้อยยี่สิบแรง เค สิบสามใบปั่นกว้างเท่าไหร่เนี่ย
สามเมตรครับ
สามเมตรเจาะใบปั่นก็สามเมตรโอ้โห โอ้โห ล้านสองนะครับผมล้านสอง มือสองนะไม่ใช่มือหนึ่งราคาล้านสอง ตัวปั่นกว้างสามเมตร เครื่องสามร้อยยี่สิบ อันนี้ลูกน้องเสียฮาร์ดขับนะครับ โอ้โหดูดิ นี่เก็บให้ด้วย อ๋อเก็บให้มันเรียบ โอ้เกินเกิน โอ้ โอ้โหไปไวนะครับ สูงสุดเคยได้สองคันร้อยยี่สิบไร่ก็ถั่วเฉลี่ยแล้วก็คันละ หกสิบไร่นะครับหกสิบไร่ ถ้าโรมถ้าโรมก็อีกราคานะครับผมถ้าไม่โรมก็สองร้อยแปดสิบ โอ้เรียบริบเลยอ่ะถ้าปั่นไว้ผมอย่างนี้นะหมูเลยครับ นี่ เอาดูดิดูดิ มีฝาปิดท้ายด้วยนะครับ แจ๋วเลย แป๊บเดียวจริงๆ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ พอได้มาเห็นรถตีดินนะครับแต่แถวบ้านผมเนี่ยไม่มีเลยไม่มีสักคันเลยนะครับ ก็หายากมาก เพราะราคาอยู่ที่มันค่อนข้างจะแรงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม ก็วิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์วิดีโอชุดนี้ก็ฝากสวัสดีนะครับ